ประเทศไทย Inside Thailand
ปิดท้ายด้วยเรื่องอะไรคะวันนี้
น้ำมันดิบฝางในเขตทหารห้ามเข้าที่เชียงใหม่ มีผู้รู้ส่งข้อมูลเข้ามาทางไลน์
ค่ะ
บอกว่า เขาก็กลั่นกันตรงนั้นแหละทหารเขาก็กลั่นกันตรงนั้นแหละกรมการพลังงานทหารเขาก็ทำการกลั่นกันตรงนั้นแหละ
น้ำมันดิบขุดขึ้นมาก็กันกันเลย
น้ำมันที่กลั่นได้นั้นจะมีซัลเฟอร์ค่อนข้างสูงมากนะค่อนข้างสูงทีเดียวล่ะ
ค่ะ
ซัลเฟอร์สูง ผมไม่แน่ใจผมไม่มีข้อมูลนะว่าไอ้น้ำมันที่กลั่นได้นั้นมันเป็นเกรดน้ำมันหนักน้ำมันเบา ซัลเฟอร์สูง แต่ที่สำคัญที่สุดนะผมว่าหลายคนอยากรู้มากเลยแล้วขายให้ใครขายอย่างไรได้เท่าไหร่
แล้วเงินเข้าที่ไหน เดือนหนึ่งเท่าไหร่
เงินก็เข้าหลวงนั่นแหละ
อ๋อเหรอ
อย่าไปมโนเยอะชอบมโนลบกับทหารอยู่เรื่อย
เขาสงสัยมาก็เลยถามตามนี่เขาสงสัย
เรื่องนี้ดีกว่าเรื่องนี้ นะ
ลบกับใครกันเนี่ยลบกับใครเนี่ย <laughs> จะไปลบกับใครอีกเนี่ย
มากันที่เรื่อง ที่เขานินทากันอีกเรื่องในโซเชียลมีเดียไอ้เรื่องในที่สุดรัฐบาลก็ควักเงิน300ล้านบาทไปซื้อลิขสิทธิ์การจัดการ แข่งขันรถจักรยานยนต์ชิง
โมโตจีพี ชิงแชมป์โลก
แชมป์โลก MotoGP
ค่ะปีหน้า
ซื้อลิขสิทธิ์เพื่อดึงมาจัดในประเทศไทยตั้งแต่ปีหน้า
ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเรียบร้อยแล้วนะครม.
นะอะไรประมาณนั้นนะ
ผ่านอนุมัติให้เรียบร้อยนะคะ300ล้านปีละ 100 ล้าน
ทีนี้เขาก็นินทากันเอื้อเนวินหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อไปซื้อลิขสิทธิ์เอาเงินหลวงไปซื้อลิขสิทธิ์มาจัดในประเทศไทย สนามเดียวที่จัดได้ก็คือสนามช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตของเนวินเอื้อใครเอื้ออะไรไงหรือเปล่ามีคนไปถามนายกตู่
ต้องไปฟังนะท่านนายกพูดอย่างไรกับเรื่องนี้
นายกตู่ตอบอย่างไร
ค่ะเชิญค่ะ
เรื่องต่อไปเรื่องงบประมาณ300 บาทผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะต้องไปใครจะได้ประโยชน์จากใครสนิทสนมกับใครผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ประเทศไทยมันต้องเดินสองอย่างคือหนึ่งการเจริญเติบโตจากภายใน ดูแลพี่น้องเกษตรกรชาว เศรษฐกิจฐานรากดูแลต่างมากมายคนชั้นล่างชั้นรายได้น้อยชั้นกลาง นะชั้น รายได้มากมันต้องดูทั้งหมดไงนี่คือการเจริญเติบโตภายในสำหรับการเจริญเติบโตภายนอกมันก็ขึ้นอยู่ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระหว่างประชาคมโลกเพราะฉะนั้นทุกประเทศเนี่ยเขามีแต่ว่าเขาจะทำยังไงให้มันการจัดการแข่งขันระดับโลกเนี่ยมาในประเทศของเขา เพื่อจะสร้างการรับรู้ว่าประเทศไทยมันเป็นอย่างนี้นะมันไม่ใช่มีเรื่องแข่งรถนี่อย่างเดียวหลายเรื่อง เราต้องการให้คนเข้ามาประเทศไทยมากๆนะเช่นการแสดงอะไร พอก่อนเนี่ย แอร์โชว์ทำนองนั้นแอร์โชว์แอร์อะไรเนี่ยเขาต้องการดึงคนเข้ามาประเทศไทยแล้วเขามาแล้วเขาก็เห็นโอ๊ยประเทศไทยมันไม่ใช่แบบเดิมแล้วนี่นา เราก็จะกลายเป็นเวทีระดับโลกในเรื่องของการจัดการแข่งขันระดับโลกจัดการประชุมระดับโลกนานาชาติ มันก็จะเป็นรายได้ของประเทศ นะคนเข้ามาประชุม ลูกเมียเขาก็ตามมาด้วย วันหน้าเขาก็มาเที่ยวต่อ มันต้องคิดแบบนี้สิ แต่ส่วนที่จะไปจัดที่ไหนผมพร้อมจะให้300 ล้านไปจัดที่ไหนล่ะ เอาตรงไหนดีปทุมไหม ก็มันมีสนามแข่งอยู่ตรงโน้นก็ต้องไปตรงโน้น ผมไม่ได้สนใจว่าเป็นเจ้าของใครแล้วเขาจะมาสนิทสนมกับใครท่านรองรัฐมนตรีท่านบอกท่านก็ไม่เคยคุยด้วย แต่มันเรื่องของกระทรวงคมนาคมเขาเสนอขึ้นมา ผมก็ถามกระทรวงคมนาคมท่านรองนายกบอกไปรู้จักเขาหรือไงนะเขาให้กับเขาเหรอบอกเปล่าหรอกครับก็เป็นความคิดที่มีการหารือระหว่างกันกับคณะกรรมการทางฝ่ายโน้น นะกับรัฐบาล ผ่านกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเขาก็เสนอขึ้นมาผมเห็นมันเป็นประโยชน์ นะแล้วมันก็ใช้เงินไม่มากนักนะมันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่นะ เพราะฉะนั้นอย่ามาปนกันเงินจำนวนนี้เอาไปใช้โน่นดีกว่าถ้างั้นก็เอาเงินทั้งหมดไปแจก กันได้หมดเลยดีไหมไม่ต้องทำอย่างอื่นเลย มันก็ไม่ได้นะคิดแบบนี้สิ
เอา ก็ฟังนายกลุงตู่พูดเรื่อง MotoGP กันไปแล้วนะครับ
เออไม่ได้เอื้อใครอะไรสถานที่มันมี
ก็ จับประเด็นกันเอาเองก็แล้วกันนะครับปิดท้ายจริงๆนิดหนึ่ง หนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจฉบับใหม่ เขายังคงเกาะติดข่าวการเข้ามาของธุรกิจฟินเทค
ค่ะ
และยังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวของกลุ่มอาลีบาบาไม่ต้องเขย่าขวดไม่ต้องบอกใช่ไหมครับ
อืม โอ้โหยักษ์ใหญ่
อาลีบาบาคือใคร
ค่ะ
ยังคงเกาะติดความเคลื่อนไหวของอาลีบาบา ที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องล่าสุดก็ ยืนยันนะครับว่า อาลีบาบายังยืนยันจะเข้ามาลงทุนทางด้าน e-commerce park ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ E-commerce Park ที่สุวรรณภูมิ
ในสนามบินสุวรรณภูมิใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเรามี free zone ต่างๆนะคะพื้นที่ที่ให้นักธุรกิจเข้ามาลงทุนนะคะในส่วนตรงนี้
รายละเอียดเดี๋ยวไปติดตามกันในฐานเศรษฐกิจฉบับใหม่พรุ่งนี้วางแผง โอเค
วันนี้เราสองคนขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ